เปิดเว็บไซต์ตัวเองแล้วใช่ไหมคะ เลือกกดเผยแพร่นะคะ เผยแพร่หรือยัง เผยแพร่แล้วนักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันนี้ของใครนะ ภัทรธิดาใช่ไหมคะ ภัทรธิดามีตัว P ถูกไหมคะ P อะไรอีก P S A T T A T S A R A ภัทร ธิดาอีกใช่ไหม ธิดาถูกไหมคะ ชื่อยาวมาก เสร็จแล้วนักเรียนขีดตรงกลางนะคะ ขีดตรงกลาง ถ่ายไปหาเพื่อนด้วยค่ะลูก หาเพื่อนด้วย ขีดตรงกลางนะคะ ตามด้วยเลขที่ตัวเอง ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ <laughs> ลุกขึ้นยืนนะคะ ใครที่เอาขาขึ้นอยู่ก็เอาขาลงนะคะ ขีดกลางนะคะ ตามด้วยเลขที่ตัวเอง ภัทรธิดาเลขที่ 20ใส่เลขที่ 20 เข้าไปนะคะ ถ้าใช้ได้มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกนะคะ ถ้าขึ้นเครื่องหมายถูกแปลว่าชื่อนี้ใช้ได้ แต่ถ้าของใครขึ้นสีแดงเครื่องหมายกากบาท แปลว่าชื่อนั้นมีคนใช้แล้วนะคะ ของใครขึ้นเครื่องหมายถูกบ้างยกมือให้ครูดูหน่อย โอเค เสร็จแล้วกดเผยแพร่ได้เลยค่ะ กดเผยแพร่เลยนะคะ กดหรือยัง กดหรือยังคะ เมื่อเวลาที่เรากดแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นค่ะว่าเผยแพร่ของเรานะคะ จะมีลูกศรชี้ลง นักเรียนดูลูกศรชี้ลงตรงนี้นะคะ เผยแพร่เราจะมีลูกศรชี้ลงด้านบนตรงนี้ ของใครมีลูกศรชี้ลงแล้วยกมือให้ครูดูหน่อย ไม่ขึ้นไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวครูปลดล็อกให้ค่ะ ของเพื่อนได้แล้วนะคะ